สวัสดีนะคะ สวัสดีครีเอเตอร์นำกัน สวัสดีพี่มาร์ค สวัสดีพี่ AI มื้อนี้ได้ยินข่าวดีๆ แต่ว่าก็บ่ดีปานใดพี่น้อง ได้ยินข่าวมาว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นตั้งระบบใหม่ คนก็ท้อถอยหลาย แม่นบ่ ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย เรื่องมาก บ่อยากเฮ็ดดอก กฎระเบียบมากเกินไป ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นอีหลี ผู้ลางคนเพื่อนยายอ่อนนี่ก็ออกแล้วเด้ เขาเจ้าว่ามันบ่เป็นตาได้ดอกเงิน เฮาเฮ็ดอยู่ในระบบเพิ่น แล้วก็ระบบตั้งมาใหม่เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไผสิไปตามทัน ว่าซั่นเขาว่า แม่นอยู่ ระบบก็ เขาว่าเรื่องเยอะเกินไป ว่าซั่น แม่นบ่ พี่น้อง หมู่เจ้าเป็นบ่ เพื่อนหมู่เจ้าออกบ่ เพื่อนตุข่อยก็ออกอยู่ เขาเจ้าว่า ระบบมันตั้งใหม่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตามบ่ทัน แบบว่าตามบ่ทันหยัง ลาวก็สิได้ตั้งค่าแล้ว แต่ว่าก็น่าเสียดาย น่าเสียโอกาสแม่นบ่ เฮาขยันมาจนว่าสิได้ตั้งค่าแล้ว ตั้งใจมาพอแฮงแล้ว จั่งใดมาล้ม ล้มแบบว่าเซาเฮ็ด ลาวก็เล่นอยู่ แต่ว่าลาวก็เล่นธรรมดา เราก็เล่นเหมือนเดิม แต่ว่าก็เสียโอกาสว่าลาวก็สิใกล้สิพอแล้ว ใกล้สิพอตั้งค่าแล้ว แต่ว่าเฮาก็เป็นที่ส่วนบุคคล เขาบอกบ่ได้ดอก เพราะว่ามันก็โตๆ หมดทุกคนแหละเนาะ สิไปบอกกันแนะนำไหน คือเฮานี่ดึงเขา เฮาก็ดึงบ่ได้ดอกพี่น้อง แม่นบ่หมู่เจ้าว่า สำหรับยายอ่อนนี่แฮ่งทดลองมาทุกอย่างเด้อ ถืกกักก็มี ถืกบ่ให้มอง เปิดการมองเห็นก็มี ก่อนเฮาสิมาฮอดจุดนี้ เฮาก็พ้อทุกอย่างเด้พี่น้อง บ่แม่นเฮาบ่พ้อเด้ ยายอ่อนก็เจอทุกอย่าง แต่ว่ามาตั้งค่า ลาวบ่ได้รอตรวจสอบเด้ ลาวตั้งได้เลย รอตรวจสอบแค่ว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ มันบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง ลางคนเพิ่นรอตรวจสอบตั้งเป็นเดือนก็มี อันนี้ลาวก็ดวงดีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายอ่อนนั่นบ่ทันได้เหรียญขึ้นปานใด เหรียญบ่ทันขึ้นนี่ล่ะ เพิ่นก็ <laughs> ยายอ่อนก็ถูกทดลองอีกเหมือนกัน สาธุ ทดลองเลยให้เหรียญไหลลืดๆๆๆ เด้อพี่มาร์ค ให้เหรียญไหลโลด ยายอ่อนนี่เจอทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่าง ตั้งแต่เล่นมาทีแรกๆ เลย เพราะว่ามันเป็นโปรไฟล์อันเก่า อันที่ว่าเฮาเล่นตั้งแต่เก่าพุ้นแหมพี่น้อง ยายอ่อนลาวก็มีความขยันหมั่นเพียรมาตลอด ตลอด ตลอด ลาวก็คิดว่าสิเซาอยู่เทื่อหนึ่ง เกือบเสมอยายอ่อนลาวเซาเปียง แต่ว่าลาวก็ได้ตั้งค่า ลาวเฮ็ดมาเรื่อยๆ จนว่าเพิ่นปลดปล่อย จนว่าได้ตั้งค่ามาแล้วเด้พี่น้อง เฮาก็อยากมาเว้าให้กันว่าเพื่อนๆ นี่อย่าเพิ่นท้อถอย มีกำลังใจ ยายอรลาวก็เจอทุกอย่างคือกันเด้เพื่อนๆ จ๋า เจอทุกอย่าง เพิ่นก็ทดลองเฮาเนาะ ทดลองงานเฮาเนาะ ต่อไปนี่ ขอร้อง ขอร้องนะคะ คุณพี่มาร์คกับพี่ <laughs> AI ท่านหัวหน้าใหญ่ อย่าทดลองยายอรอีกเลย คันแม่นเหรียญเข้าก็ให้เบิกได้แล้วเด้อ นายหนึ่งลาวว่าลาวได้ปีหนึ่งเหรียญเข้า 100 เหรียญแล้วแต่เบิกบ่ได้ อันนี้ยายอรลาวแฮ่งบ่มีผู้ปรึกษา <laughs> ลาวแฮ่งบ่ฉลาดเฉลียว จะไปทดลองลาวแนวจั่งซั้นเด้อ คาเลยเด้ คันเป็นจั่งซั้น แม่นบ่ คันเวลาเฮาว่าทดลองนี่ คือว่าปลดเฮ็ด เฮ็ดเอาเองนี่ เฮ็ดปลดเฮ็ดปล่อยนี่ แล้วลาวสิพอสู้อยู่เด้ ขยันทำ ขยันทำนี่ ลาวพอสู้อยู่ แต่ว่าอย่างอื่นอย่าไปทดลองแท้ๆ <laughs> คือหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นยังมีครูปรึกษา อันนั้น อันนี้ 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 โอ้ย มืดตึบ ขอร้องอย่างเดียว อย่าทดลองจั่งซั้นเด้อ พี่ AI ก็ได้ ยายอรก็อยากมาพูดให้เพื่อนๆ ฟังว่าให้มีพลังบวกไว้ก่อนนะคะ ให้มีพลังบวกเฮาไว้ก่อน เฮามาแล้ว ตั้งจุดที่หมายไว้แล้ว เฮาต้องทำสำเร็จให้ได้ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบว่า บ่อย บ่ได้ดอก บ่คือเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้ อย่าว่า คนเรามันมีจุดที่หมายตั๊ว เฮาจะบ่ เฮาไปเปรียบกับผู้อื่น แต่ว่าเฮาเฮ็ดไป ความขยันหมั่นเพียรไป มันก็สิค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้อง เฮาได้ 1 เซน 2 เซนก็เก็บสะสมไป พะนะเพิ่นว่า มันก็สิแม่นอยู่เด้เนาะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้า ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ